อากาศเย็นๆ ฝนตกฉ่ำๆ แม่ไม่พลาดเมนูนี้แน่นอนค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ แม่จะใช้น้ำจิ้มไก่ พริก กระเทียม ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรสและมะนาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบค่ะ เสร็จแล้วใส่งาขาวคั่ว โรยด้วยผักชีค่ะ วันนี้แม่ทำกินคนเดียว ตัวน้ำจิ้มก็จะง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมเนื้อสัตว์และผักรอไว้ และสิ่งนี้ที่แม่อยากอวดมากค่ะ เตาปิ้งย่างพร้อมหม้อต้ม คุยซีเมท เป็นหม้อที่มี 2 ช่องนะคะ และยังมีปุ่มทำงานแยกกันระหว่างหม้อต้มและเตาย่างค่ะ ตัวเตาเนี่ยสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับเลยนะคะ กำลังไฟอยู่ที่ 1,200 วัตต์ และที่สำคัญร้อนเร็วร้อนไวมากๆ เลยค่ะ ตัวหม้อต้มมีความจุ 1.2 ลิตรนะคะ เตาเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับทำกิน 1-2 คนนะคะ ซึ่งก็เหมาะกับแม่มากๆ วันนี้แม่กินคนเดียวค่ะ กินไปนั่งฟังเสียงฝนไปบอกเลยว่ามีความสุขสุดๆ ค่ะ และใครที่กำลังตกหลุมรักเตาปิ้งย่างคูซีเมท เขามีให้เลือก 2 สีนะคะ เป็นสีกรีนมิ้นท์กับสีชมพูน่ารักค่ะ สามารถตามไปจิ้มน้องกันได้แล้วนะคะ